วัสดีครับพี่น้องวันนี้พามา หาเห็ดไข่ครับพี่น้องมายามเห็ดไข่เนาะสลุง
มาเช้าอีกแล้วนะจ๊ะ
โอ้เช้า เจอแล้ว
จักสิหมานสิน้อยสำใดรุ่นไปนำกันนะจ๊ะพี่น้อง
แต่ยัง แต่ยังบ่ออกหลายบันได ดอกน้อยดอกใหญ่ดอกสวยๆเลย ตำเจียว สวยไป สองดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ไปสาวลง
มีแนะ
นี่นี่
กำลังงามบ่
ดอกเล็ก
เอ๊ะโอ้ยดอกพอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกพอดีงามเลย
ดอกพอดีกินเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกพอดีเลย ดอกสวยๆเลย นี่ดอกกำลังออกปิดไว้ก่อน
ปิดไปแล้ว
ไปหาต่อสาวลง
ผู้เด็กข้างผู้ผู้ผู้จะลุงเห็นอยู่ผู้
ไปไปดู
ย่างไปพูเลย นี่อีกดอกนึงเนาะบ่ต้อม งามขนาดเด้อจ้ะ
รอยหอยกิน แย่งหอยทากกินก่อนเรา
ยังกินก่อนบ่
แย่งกินก่อน
ไป จ้ะพี่น้องดอกงามขนาดนี้บ่ต้อมโอ้ยดอกพอดีเลยจ้ะ
ดอกพอดีกินเลย
ดอกพอดีกินเลย
นู่นสลุง
จ้ะพี่น้องอีก โอ้ยเอาเอาดอกไปก่อนบ่ต้อมงามขนาดเลยดอกนะ
ขารักไม้ ดอกสวยเลย
เนี่ยวันนี้
ไปหาต่อสลุงโอ้โห
โอ้ยเห็ดน้ำหมาก เอาเห็ดน้ำหมากอะ
โอ้นู่นก็มีเห็ดน้ำหมัก
ใส่
นู่นข้างหน้าปะ ดอกสวย
เอาเก็บเก็บเก็บบ่ต้อม ดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกมุกขนาดเลย นู่นข้างหลังสลุงสองดอก
ไปไปอ่ะเก็บก่อนบ่ต้อง ขาหักแล้วเนี่ย
ขา ไปนู่นดอกข้างหลัง
เอาตัวพุ่นไป งามขนาดจ้ะพี่น้อง มุกมุกเนาะบ่ต้อมเนาะ ดอกว่าใหญ่เลยอะ ขา
ดอกสวยด้วย นู่นอีกดอกนะสลุง
เอาตัวพี่ก่อนเอาพี่ก่อนบ่ต้อมเดี๋ยวจะเริ่มกินเยอะ จะได้ดอกเลย อืมงามขนาดเนาะ พอดีคักเลยนะกำลังมกเลย ป้ามันขาพี่น้อง
ขาเป็นขา
มีบ่ มีดอกกำลัง ออกขาป้าพี่น้องจ๋า
ไปหาต่อสลุง
ไม่ได้เขียวเนาะเขียวเนาะ อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะบ่ต้อมเนาะเอาตัวใดก่อนเอาตัวก่อนบ่
เอาตัวนี้ก่อน ดอกใหญ่ๆก่อน
มาเก็บก่อน
ดอกใหญ่สวยอวบ
มา ตะปิก่อน
ไปหาต่อตะลุก
หม่องเดียวได้จ้ะพี่น้อง
หมูเดียวพี่น้อง
ได้เจียวแล้ว เห็ดไข่จ้ะพี่น้องอีกดอกนึงนะบ่ต้อม ยังแข็งอยู่ด้วยจ้ะมดกินเพิ่น เดี๋ยวบ่ต้อม เอาเก็บ ดอกงามขนาดนะบ่ต้อมเนาะ
ดอกสวยมากเลย มาตอมเห็น
เห็นยัง
ความสวยงามเห็นแล้วงอกไปแล้วลูกขอเบิ่ง
โอ้ยเตะครับตันเครือไม้พี่น้องเอ้ย ที่ใด จักดอกเห็นดอกเดียว ดอกเดียวบ่ต้อม
อืม นี่
โอ้ยังดอกน้อยอยู่
นี่
หมดแหละ นั่นแหละ
นี่ดอกน้อยเต็มเลยนี่ นี่โอ้ยมีดโดนแล้ววะ
มาเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาครับ เริ่มออกอีกแล้ว เนาะสลงเริ่มออกอีกแล้ว
จ้า ทางภาคใต้ผัดฝนตกแห้งผัดบ่ค่อยออกเลยจ้ะพี่น้อง น้องบ่ต้อม
จ้า
แต่ถ้าแรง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 จัก สี่มือห้ามือก็
ออก
ก็พอได้บ่เอาบ่เอาดอกน้อยมาพี่
เอาไหมนี่ ปิดไว้เนาะ
จ้าเอาพี่
เดี๋ยวต้องขอปิดก่อนเด้อ
มันกินเกลือกินน้ำนี่เนี่ยบ่ต้อม เห็นไหมรอยกินเกลือกินนะเห็นไหม
แต่กินเกลือกิน แสดงว่าใช่
อันนี้เห็นไหม
แต่กินคือกินอะใช่แน่นอนแต่ลุงไม่ใช่เห็ดพิษ
เห็ดไข่อีกแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ยดอกงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกงามเลย
อืมบางดอกนี่นะพี่น้อง
อือหือเกลี่ยซะหักเลยสลุง ไปหาต่อ
เจอเห็ดไข่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เหมือนเคยเห็นกับแป้งเลยนี่ ไป มา ดอกเล็กโอ้ยขาหัก
โอ้ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดทางนี้เนาะ
ดอกไม่ใหญ่ โอ้ยนี่ครับ นี่นี่ นี่ ไหน สองดอก มีดอกนึง ไปหาต่อ
ไข่จะพี่น้องนอนละแง่งอยู่นะ ดอกงามนะจ้า ดอกจ้ะพี่น้อง อ๋อสองดอกตัวปะดอก
โอ้อยากนั่นแหละตะลุง
เป็นไงเอาบ่ได้นะบ่
อืมเอาไว้ทำเชื้อดีกว่า เนี่ยสองดอก
ไข่จ้ะพี่น้องสองดอกเนาะบ่ตอมเนาะ
สองดอกคู่ มีดอกนะ
ดอกจ้ะพี่น้อง
ดอกก็สวยเลย
มาเก็บเห็ดไข่สองมื้อเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ตอม
จ้า
หลังจากหาเห็ดปวกบ่มีเนาะบ่ตอมเนาะ
เห็ดปวก ต้องรอฝนนะพี่น้อง
ไป นี่ก็เห็ดอีกดอกนึงจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ อีกดอกจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ ดอกงามด้วยจ้า ยังเห็ดน้ำหมากจ้ะ เก็บเห็ดน้ำหมากก่อนจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่อีกจ้ะพี่น้อง
ดอกเดียว เกิดทางขนาด
ออกห่างๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
ออกห่างๆรอบนี้ นี่แต่ก็ได้หลายอยู่ได้
ไป เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เอา คือเป็นจังซี่ โอ้ย ไม่ทับนะพี่น้องบ่เอาก็ได้จ้ะให้ไว้อีกดอกจ้ะพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากตัวลูกโอ้
ใจ
ดอกผู้ใหญ่นี่มันโต
ปานเฮ็ดก่อติ อืมแม่นความเจ้าเนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกใหญ่ขนาด
เอาได้อยู่บ่ฮะ
เอาได้เลยผมปอก เบิ่งขา
ปานเฮ็ดก่ออีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งขาดิ ไป
นี่จ้ะพี่น้องดอกงามงามเนาะบ่ต้อม
เห็ดน้ำหมาก
นี่จ้ะอีกดอก
สองดอก สวยๆ
อีกแล้วจ้ะพี่น้องน้องบ่ต้อมอุ้ยดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยขนาดเลย นู่นอีกดอกนึงครับ ดู
นี่จ้ะ ดอกงามขนาดเลยอะ
ดอกสวยๆ นี่ดอก อ๋อดอกลุง
ฮะ
นี่ดอกใหญ่
แม่นบ่
แจ๋วอยู่ เดี๋ยวนะ
ลายขนาดบ่บ่ดอก
หลายขนาดเดี๋ยวเอาเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน อืมดอก
ดอกมุกขนาดดอกนี้เนาะ
สวยๆกำลังกิน กำลังกินเลย
กำลังกินกำลังพอดีกิน
เออ
<laughs> ต้อมเอ้ยกำลังกินเลยว่างั้น ได้ ป๊อดพี่น้องจ้ะ
นี่
ดอกมักใหญ่เลยอะ
นี่
โอ้สอง สามสามดอก โอ้ยโอ้ยแล้วก็จิ้มตาข่อย
นี่
ป๊าดพี่น้อง
สวยอยู่บ่นี่
สวยเลย
แล้วพ่นอีกเรียงแถวอีกสามสี่ดอก เอา
โอ้หลายดอกอยู่เด้เนาะ เอาก่อนจ้ะเก็บก่อน เอาเก็บก่อนวะต๊อก
มึงขาไหม ขาใหญ่ๆ หลานชอบขนาดไหนเนี่ย
ตำเจียวเนาะน้องนินเนาะเพิ่นมักขนาด
น้องนินมักขนาดน้องนิน โอ้
ขาจ้ะพี่น้อง
ขาเป็นขา มา
นี่เนี่ย
จะลุก
อืมดอกนี้แห้งบักใหญ่ ป้าสามสี่ดอกเฮ็ดบักใหญ่นะบ่ตอมเนาะ ป้าพี่น้อง
ดอกนี้ดิ
<laughs> ลึกแต่ดอกนี่
สุดยอด แต่ขาเล็กนิดเดียว เห็นไหมนี่ เกือบเท่าฝ่ามือแล้ว
จ้า
นี่ขาบักใหญ่เลยนี่ สวยๆ งามๆ
ตัวนี้ ดอก มีอีกเนี่ย
เราต้องเห็นตรงไหนวะเมื่อกี้นี่
ปิดบ่ใบตองปิดบ่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่เห็นก่อน
ดอกสวยงาม
ไข่แพ็คคู่แล้วนะบ่ตอม
ไปคู่เลย
อ่า
อ๋อไม้กระทิม
บ่ตอมนี่
สวย
ดอกความงามเห็ดฮักซ้ำ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง โดนหอยทากกินอีกแล้วเนาะบ่ตอม
หอยทากกิน
นี่จ้ะอีกดอกบ่เอาเนาะบ่ตอมเอาไปเฮ็ดเสื้อซะ
ไว้จ้ะ
นี่จ้ะ แย่งหอยแล้วเนาะบ่ต้อม อันนี้เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เน่าแล้ว จ้ะพี่น้อง
ดอกสวยอยู่
มีอีกเนี่ย
นู่นมีข้างใน นี่ข้างล่างนี่ลูก
ข้างล่างอ้าวเข่านำมาได้และข้างล่างก็ได้
นี่แหละ เราต้องมุดเอง นี่
ค่ะต้นไม้อีกแล้วจ้ะพี่น้องถ้าได้ข้างล่างขาวๆบ่แม่นบ่บ่ต้อง
อ๋อ
เหยียบ
ว่าต้นเหยียบเละเลย
ขยะขยะมามาเอาพี่บ่เหยียบ มีแน่
อืม
มาเอาพี่
นี่ก็ยังคาต้นไม้ นี่ ตัวลง
สองดอกน้อยเลยตัวนี้
ดอกสวย
หมดแล้วบ่
มด
จ้ะพี่น้อง แต่ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะบ่ต้อม
ดอกเล็ก
ดอกอย่างน้อยๆทางนี้
นี่สวย
นี่ดอกพอดีกินเลยจ้ะ
นี่อีกดอกแล้ว สามดอกก็สวย
พี่
โอ้
ทางใด
ข้างล่างพวก ยังตักอยู่เอาดอกนี้ก่อน
ล้ม ให้ดิน้ำขาน้ำแข็งจ้ะบ่หันดิเห็นแน่
โอ้เต็มเลย
ดอกน้อยจ้ะวะเนาะ
เอามา
บ่บ่เอาไว้ก่อนไป นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกกำลังงามเลย
ดอกกำลังสวยเลย นี่ดอกนี้ สวย
งามขนาดจ้ะ เกือบเต็มตะกร้าของเฮาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มีในข้างล่างหรือเปล่าต้อง เดดอกงามขนาดไหน พอดีกินเลยเนาะบ่ต้อง
ดอกพอดีกิน
ที่ใด
โอ้ย
ขาลากไม้เลยเนาะ
ขาลากไม้ปวกอีกแล้ว
ตัวนี้ดอกงามงามพี่น้อง
เดี๋ยวว่าต้องรีบเก็บกับปวก
ปวกออกก็มี ไปทางใดบ้าง
ขึ้นบนมีอีก
นี่จ้ะ ดอกพอดีกินเนาะบ่ต้อมเนาะรุ่นนี้
ดอกพอดีกินเลย นี่ดอก
พอดีแกงจ้ารุ่นนี้พี่น้องขลุ่นอยากบานๆจักหน่อยนะปิ้งตำเจียว
ตำเจียว นี่ดอก
หรือว่าลวกตำเจียวเนาะบ่ต้อม
นี่กระลูก
อย่างเจ้าเหยียบอีกหรือบ่เนี่ย <laughs> ไป
นี่ข้างหลัง
งามเนาะ
ข้างหลังนี่
เอาข้างล่าง อ๋อ เนี่ยรุ่นเนี่ย ป๊อพี่น้องจ๋าขากันบักใหญ่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ขาเป็นขา
ไป ได้หลายเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ข้างบนบ่
ข้างหลังบ่มีบะ
นี่ดู
ดอกงามขนาดเลยพูดทางผู้ก็ยังเลยบ่ต้อม
ไม่ต้องเห็นดอกน้อยอยู่ใส่วะ
ใส่เห็นอยู่ใส่ลงแล้วบ่ ลงมุมแล้วบ่ พูดพี่น้องจ๋าพูด โอ้ยขาอุ่มคอยไปเอาทางพุ่นแล้วจ้ะพี่น้อง เอาดอกให้ก่อนจ้ะพี่น้อง อ้าว นี่จ้ะ
สองดอก
สองดอกคู่เลย
ดอกสวยปะ
พุ่นดอกพุ่นพี่น้อง
นี่ก็สองดอก
สองบ่ โอ้ยดอกพอดีงามเลยจ้ะ
ดอกนี้สวย นู่นก็มี โอ้ย
มา
แล้วก็ไปกู เอ้ยดอกน้อยเมื่อกี้มันคือใส่วะ
มาเก็บก่อน ยังของใจดอกน้อยอยู่บ่ต้อมนี่ก็ได้
อยู่ปุ๊
ไป โอ้ยขาต้นไม้อีกแล้วพี่น้อง อาหารบ่ต้อมเก็บซะ
ดอกสวย
หมดแล้วบ่
โอ้
ไปเหยียบเจ้าเหยียบหรือคอยเหยียบ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วสนุก
ไป
ลอย ตามหาจนเจอพี่น้อง ที่สงสัยเมื่อกี้
ลงมุมลงหม่อง
ปะ
เอา
นี่ดอกสนุก สองดอกนู่นนู่นอีกดอก ดอกก็สวยเนาะสนุกแต่ดอก
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะอันไหม้แล้วบัดเนี้ย ดอกงามเลยจ้ะ
อุ้ย
ยัง
ไม่ขึ้นเลยดิ
บ่ได้ค่ะ
ดอกสวยๆเลย
เห็ดเพิ่งตองแดงจ้ะพี่น้อง เก็บเอาโต๊ะ
ดอกสวยขนาดเลย
เอา ดอก
หอมขนาดได้เห็ดผึ้งอันนี้
กินแซ่บๆนะบ่ต้อม
โอ้บ่ต้องมักมักเห็ดผึ้งอันนี้
ไป เอาเก็บ
หาต่อเช็คหน่อยเนาะสรุป
ดอกงามงาม
ขาแต่อุ้มไม้เนาะ ดอกสวยด้วยไป
โอ้ โอ้อยู่ข้างล่างกับแม่นมันบ่
ดอกสวยด้วย
แม่นบ่ คือบ่เอาอันจิ้มออกมา หักแล้ว
เขายาก ไปหาต่อ มันเคยขึ้นมาถึงบน
หื
มันเคย
นี่เด้ ดอกบางใหญ่จ้ะพี่น้อง ดอกกำลังพอกินเลยจ้าพอแกงเลยรุ่นนี้ อีกดอกจ้ะพี่น้องงามขนาดจ้ะ เห็ดไข่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ดอกสวย
สามสี่ดอกบางเดียวเนาะ อันนี้ก่อน
ดอกสวยขนาดเลยเนาะ
ปุ่นทางคุณบ่ต้อง
ตามมาลูก
ดอกงามขนาดเลยดอก
ขาแข็งปก สวยเนาะ ไปหาต่อ แล้วก็หาลงมืออะไรก็ได้เนาะสรุป
จ้าไป ดอกงามขนาด
ขาไม่ได้
ก็อยากก็อยาก
อันนั้นกิน ไป
แมงกินเนาะ
ตรงเนี้ยดอกนี้เน่า
ข้าอุ้มไผ่ละไอ้คาน งาไหม้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดไข่ดอกมังใหญ่จ้ะ ยังแข็งอยู่ด้วยจ้ายังขาว ยังอ่อนอยู่ ทอแต่แมงกินเพิ่นเนาะ ดอกจ้ะพี่น้อง ดอกงามขนาดจ้า แบบสวยเลยแบบนี้เนาะ
สวยขนาดเลย งามเนาะ
งามจ้า
มานี่แล้วพี่น้อง
ไป ดอกงามขนาดดอกนี่อยู่ซอกลึกแต่เนาะบ่ตอมเลย
โอ้ยติดต้นไม้
<laughs> ไป ดอกมันใหญ่ตัวนี้เนาะ
ดอกสวยด้วย
บ่ตอม หลายดอกแล้วจ้ะพี่น้องสามสี่ดอกวงเดียวเนาะบ่ตอม
จะดอกสวย
ดอกงามขนาด นี่คืออีกดอกหนึงจ้า
ดอกงามขนาดเลย โอ้ฝั่งนู้น
นี่จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาจ้ะฟ้าเมื่อเฮ็ดงานเนาะบ่ต้อมเนาะ
มานคือเก่าพี่น้องมีแต่เห็ดไข่ล้วนๆเลย วันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยครับผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
รอชมคลิปหน้า
ฝากเฮ็ดงานเนาะบ่ต้อมเนาะ